MCT ครับ MCT ย่อมาจาก Medium Chain Triglyceride MCT Oil Powder นะครับ ตัวเนี้ย มันคือ superfood นะครับ สกัดจากน้ำมันมะพร้าวนะครับ น้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันดียังไง MCT มันก็ดีอย่างนั้น แต่เขาสกัดเอาแต่กรดไขมันสายกลางนะครับ เอามานะครับทำการ spray dry เป็นผงและปรุงแต่งกลิ่นรสเข้าไปนิดหน่อย ตัวเนี้ยเขาใช้แทนครีมเทียมและก็นมนะครับ คือผมต้องบอกว่าครีมเทียมที่เรากินกินกันน่ะนะครับ มันกินเข้าไปแล้วมันก็ก่อโรค เพราะมันทำจากน้ำมันพืช มันคือไขมันทรานส์ ไขมันทรานส์คือไขมันที่มันไม่ย่อย กินแล้วก็จะตกค้างอยู่ตามหลอดเลือดนะครับ คุณกินมากๆกินนานๆ คุณก็จะเป็นเขาเรียกว่าเสี่ยง มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคของ ไขมันอุดตันในเส้นเลือด เพราะไขมันอุดตันในเส้นเลือดมันอุดตันตรงไหนได้บ้าง อุดตันที่สมองไง อุดตันที่สมองก็เป็น stroke อุดตันที่หัวใจก็เป็นหัวใจขาดเลือด นะครับ มีสิทธิ์ที่จะไปแบบง่ายๆ คุณนึกออกป่ะคนที่กินของพวกนี้นานๆ เหมือนน้ำมันพืชเลย น้ำมันพืชกับครีมเทียมคือตัวเดียวกัน เพราะเขาใช้น้ำมันพืชนะครับ มาปั่น spray dry เป็นครีมเทียม นะครับเขาเรียกว่า creamer ทำจากน้ำมัน แต่ตัวนี้เราทำจากน้ำมันมะพร้าวนั่นคือน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันเป็นของมีประโยชน์นะครับ ของดีมีประโยชน์ นะแต่ว่าเราน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันต้องรอย่อย ต้องผ่านกระบวนการย่อยถึงจะเอาไปใช้งานได้นะครับ ตัวนี้เขาสกัดออกมานะครับ เฉพาะกรดไขมันสายกลางที่มีอยู่ในน้ำมันมะพร้าวนะครับ ตัวกรดไขมันสายกลางตัวนี้พอเรากินเข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็จะแปรเปลี่ยนเป็นคีโตน คีโตนมันช่วยอะไรครับ คีโตนเนี่ยคือตัวที่จะดึงไขมันเก่าที่ตกอยู่ตามต้นแขนต้นขาหน้าท้องเขาเรียกว่าไขมันเร็วอ่ะ ไขมันเร็วๆอ่ะนะครับ ไขมันเร็วมันจะเป็นไขมันที่ตกอยู่ตามต้นแขนต้นขาหน้าท้องคุณ นะครับ มันจะดึงมาใช้เป็นพลังงาน ปกติคนเราจะดึงไขมันเก่าหรือไขมันเร็วมาใช้เป็นพลังงานต้อง เขาเรียกว่าร่างกายต้องย่อยอาหารจนหมดเกลี้ยงแล้วใช้พลังงานจากอาหารที่กินอ่ะหมดเกลี้ยงแล้วนั่นประมาณใช้เวลาประมาณ8ชั่วโมงถึง10ชั่วโมง นะครับ ก็จึงบอกว่า ถ้าคุณอยากจะลดไขมันเก่าให้คุณก็เรียกว่าอดอาหาร อย่างน้อย8ถึง16ชั่วโมง8ชั่วโมงแรกคือ burn อาหารเก่าออกทิ้ง เอาพลังงานเก่าที่จากที่อาหารการกินที่คุณกินเข้าไป ใช้ให้หมดก่อน แล้วก็ต่ออีก8ชั่วโมงเพื่อการที่ร่างกายจะดึงเอาไขมันเก่ากลับมาใช้เขาเรียกว่า autophagy ครับเขาเรียกว่า autophagy เป็นกระบวนการเร่งเอาไขมันเก่ากลับมาใช้ คราวนี้ตัวนี้มันเกี่ยวอะไรกับ autophagy ครับ ตัวนี้เขาสกัดออกมาแล้ว คือเราไม่ต้องรอย่อยเรากินเข้าไปปุ๊บ5นาทีแล้วรู้สึกอุ่นท้องแล้ว นั่นคือมันเริ่มทำงานแล้ว คือมันสามารถทานแล้วนำไปใช้งานได้เลย นะครับ ก็คือมันจะเขาเรียกว่ากินปุ๊บกระตุ้นการสร้างคีโตน คีโตนก็ดึงไขมันเก่ากลับมาใช้ด้วย ใช้เป็นพลังงานในระหว่างวันด้วยนะครับ คนที่กินเข้าไปก็จะเขาเรียกว่า คือคุณกินไปสัก5วัน7วันอ่ะ คุณลองจิกดูที่ผิวตรงที่ชั้นไขมันสมมติว่าจับอยู่ตรงหน้าท้องคุณอ่ะ คุณจะจับมันจะบางลง คุณจะรู้ได้เลยว่ามันบางลง เพราะว่าคุณได้เอาไขมันมาใช้เป็นพลังงาน คือพ่อบ้านแม่บ้านที่อยู่บ้านนะ ก็บอกว่าหลายท่านที่ทานไปนะ ผมขายตัวนี้มา5ปีแล้วนะ 5-6 ปีแล้วนะ คือคนที่ทานเนี่ยก็ต้องบอกว่า ทานแล้วก็เดินเดินเดินไปเดินมาทำงานอยู่ในบ้านนะครับแม่บ้านทำงานบ้านเนี่ยเหงื่อออกปึ๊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 ก คือมันกระตุ้นการเผาผลาญได้อย่างดีเยี่ยมครับ ตัวนี้เขาใช้แทนครีมเทียมไม่ใช้แทนนมหมายความว่าคุณจะกินเนี่ยคุณกินใส่กาแฟดำก็กลายเป็นกาแฟนม นะครับกินชาจะกินชาไทย คุณก็ชงชาน้ำสีส้มๆใช่ไหมคุณก็ใส่เข้าไปแล้วก็ชงชงก็กลายเป็นชาไทย หอมมันแล้วก็นัวแล้วก็ให้ body ที่เขาเรียกว่าค่อนข้างจะแน่นเวลาคุณใส่กาแฟดำเข้าไปมันจะกลายเป็นคาปูชิโน่เลย คือมันจะมีความนัวความนุ่มความละมุนของมันนะครับเหมือนกับคุณตีฟองใส่เข้าไป ตัวเนี้ยถ้าคุณสามารถเอาไปผสมอาหารได้นะครับใช้แทนกะทิได้ ใช้แทนนมสมมติว่าคุณทานมาม่า ก่อนนอนอะไรเงี้ยคุณอยากกินมาม่าครับ คุณเอามาม่าต้มยำกุ้งต้มเสร็จใช่ไหมคุณก็ใส่ตัวนี้ไป 2-3 ช้อนก็กลายเป็นมาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้น นะครับแล้วก็เขาเรียกว่ากินแล้วก็ช่วย burn ด้วยช่วย burn ไขมันตัวนี้มันมีอะไรอีกบ้างครับมันช่วยบำรุงสมองครับช่วยบำรุงเรื่องความจำครับไขมันดีบำรุงสมองแล้วก็ช่วยเรื่องเขาเรียกว่าความจำใครหลงหลงลืมลืมเป็นอัลไซเมอร์ต้องกินตัวนี้คนสูงอายุควรจะกินเพราะว่าช่วยเรื่องเขาเรียกว่าบำรุงความจำบำรุงสมองนะครับคนสูงอายุหลงหลงลืมลืมอ่ะเนาะแล้วก็คนสูงอายุเนี่ยไม่ควรทานครีมเทียมและนมด้วยประการทั้งปวงห้ามกิน เพราะว่ามันไม่เหมาะกับคุณครับ คนไทยเนี่ยอายุ10 ขวบขึ้นมาก็กินนมไม่ได้แล้วเพราะว่าตัวฮอร์โมนตัวเขาเรียกว่าตัวเอนไซม์ที่จะย่อยนมเนี่ยย่อยโปรตีนในนมย่อยแลคโตสเนี่ยนะครับมันไม่มีแล้วมันมีเฉพาะในเด็กเท่านั้นนะครับแล้วคุณทานนมเนี่ยเขาบอกฝรั่งเนี่ยเขาวิจัยมานะว่านมเนี่ยมันก่อสารพัดโรคเลยนมและครีมเทียมคือเหมือนกัน แต่นมเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่ถ้าคุณกินเข้าไปแล้วเนี่ยคุณแพ้นมเนี่ยส่วนใหญ่ซึ่งส่วนใหญ่แพ้ครับ คุณกินก็จะท้องอืดท้องเสียท้องไส้ปั่นป่วนนะครับกรดไหลย้อน ถ้าใครเป็นอาการอย่างนี้เลิกครับเปลี่ยนมากินตัวนี้หนึ่งกระปุกนะ เดี๋ยวผมบอกมันบำรุงไทรอยด์ด้วยนะอย่าลืมผมมาลืมเห็นไหมแสดงว่าคุณไม่ค่อยได้กินเอากินซะเลย <laughs> กินซะเลยเนาะ เอ้ยอันนี้มันยังไม่ได้เปิดอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวกินให้ดูตอนเช้า <laughs> นะครับหนึ่งกระปุก600เอ้ยไม่ใช่หนึ่งกระปุก890 500 กรัม ในท้องตลาดเนี่ย120 กรัมเขาขายกันประมาณ290 390นะครับแล้วแต่แบรนด์ ลูกค้าผมขาย50 กรัมนะลูกค้าผมผลิตเป็นแบรนด์50 กรัมอ่ะ ขาย400 <laughs> ฉะนั้นที่นี่คือราคาโรงงานครับสิทธิพิเศษเฉพาะ FC Riff X กระบอกเสียงประชาชนนะครับ ผมมีโรงงานเป็นของผมเองนะครับแล้วผมก็ทำราคาได้ถูกเพื่อให้ทุกท่านนะครับได้สรรหาไปรับประทานกันแล้วก็แบบประหยัดเงินประหยัดงบนะครับกินอาหารเสริมได้โดยที่ไม่ต้องคิดมากครับ ไม่ต้องคิดมากครับว่าเดือนนี้เก็บเงินไว้ดีกว่านะครับอันนี้มันถูกเหลือเกินครับถูกมากครับเพราะว่าผมนำเข้าและผลิตเองนะครับฉะนั้นใครสนใจนะอยากจะดูแลสุขภาพด้วย MCT นะครับ MCT oil powder นะครับสกัดจากน้ำมันมะพร้าว นะครับสกัดจากน้ำมันมะพร้าวนะสกัดเอาไขมันดีออกจากน้ำมันมะพร้าวนะพูดใหม่จะได้ไม่งงนะครับสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจถ้าใจร้อนก็ inbox เข้ามาหรือ add ไลน์บริษัทเข้ามาครับ line@ บริษัท Natural X นะครับ